<laughs> เปิดมาก็ดูดบุหรี่ควันฉุยเลย และนี่ผมก็เลเวลสิบเก้าแล้วนะ แต่ผมไม่เคยเอามาอัดคลิปสักที เพราะฉะนั้นเราจะมาลองอัดคลิปกันดิ โอ้โห หาห้องเร็วจังเลยอะ โอเค เอาใหม่ครับ นี่ก็คือเกม Dead by Daylight นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ โอ้โห ทำไมชุดเขาดูหรูหราอลังการงานสร้างขนาดนั้นน่ะ คนนี้ค่อยดูแบบเป็นผู้เป็นคนหน่อยแบบ เออ หนีตายไง หนีตายใช่ ผมกดพร้อมครับ เตรียมพร้อม ไม่คิดว่าผมแค่กดอัดคลิปปุ๊บแล้วมันจะหาห้องเจอทันทีแบบนี้ มันเป็นกรณีที่ผมไม่เคยพบไม่เคยเจอนะครับ ไอ้กรณีที่เรียกว่าแบบ กดปุ๊บแล้วเจอห้องปั๊บ <laughs> ไม่เคยจริงๆอ่ะ เป็นไปได้ด้วยเหรอที่แบบกดห้องปุ๊บแล้วเจอห้องปั๊บอ่ะ ผมไม่เคยกดปุ๊บเจอปั๊บเลย นี่อะไรเนี่ย ฝังเลือด ก่อนอื่นนะครับ คือผมเป็นคนที่มือใหม่ของมือใหม่มากๆนะครับสำหรับเกมนี้ มือใหม่แบบจัดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้เรื่องนะครับ ว่าเกมนี้มันจะต้องเล่นยังไงบ้าง เพราะแต่เรากดพร้อมกันหมดทุกคนเลยนะครับ แต่ทำไมรู้สึกว่า ฆาตกรยังไม่กดเหรอ เออ อุ้ยหัวใจเต้น ไม่ ทำไมเราใจ ทำไมใจเราสั่นไหวอะ ไม่ ไม่ใช่อย่างนี้ครับ ไม่ใช่อย่างนี้ ก่อนอื่นนะครับ การที่จะเล่นให้ชำนาญมันต้องตั้งสติให้ดีๆ อันนี้คืออะไรวะ เอ๊ะ ดอก ดอกกอเร็วสดมอบพลัง อะ วัด โห ถือว่าโดดมาอยู่นะครับเนี่ย อุ้ย โห เพลง บ้า บ้านะเพลง โห มีแสงไฟที่แบบเหมือนจะติดแต่ก็ไม่ยอมติดครับ ไปไหนได้เนี่ย กดสเปซ โดดลงไปได้ด้วยงั้นเหรอ ก่อนอื่นเราหาเพื่อนก่อนเลยได้ไหมอะ โอ้โห ต้องกรี๊ดด้วยนะ ดัง โอ้โห เวลาหล่นก็ต้องดัง โอ้โห เครื่องปั่น เครื่องปั่นไฟครับ อยู่ข้างหน้าเรา แต่เรายังหาเพื่อนไม่เจอครับ เราต้องลุกลี้ลุกลนไว้ก่อนครับ ลุกลี้ลุก โอ้โห นั่นมัน แท่นอะไรน่ะ ค่อยๆ กระดึบแล้วกันนะ มา กดซ่อมเลย เอ รู้สึกว่าต้องกดปุ่มอะไรบ้างนะ ลืมหมดแล้ว ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งได้ สองอาทิตย์ได้มั้ง ไหนดูซิ กด โอ้โห เต็มเต็มละงานเข้า ไปหลังนี่เลยแล้วกันนะ หลบอยู่นี่ได้ไหม คิดว่าได้แหละ คิดว่าได้ครับ คิดว่าได้ครับ มอง มองซ้ายมองขวาครับ จะ จะตื่นตกจะโลก โห ลุงแกนับถือในความพยายามนะครับ ขนาดอยู่ในสถานการณ์เฉียดตาย ลุงแกยังคาบบุหรี่ไว้ในปากได้อะ ลุงแกนี่เป็นคนที่เหนียวแน่นจริงๆ กับนิโคติน อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน อยากหาเพื่อนมากครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนอะ ค่อยๆคลานไปตามทางครับ มาครับ <laughs> เราจะไปตามป่าละเมาะนี่อะไรกัน เรียกว่าไปแบบช้าๆเนิบๆนะครับ แต่ว่ามั่นคง เอาละ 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 ไม่เจอมันแล้ว ไม่เจอมันแล้ว รอบนี้รู้แล้วครับว่ากดสเปซ โอ้โห ไม่ อืม ทุเรศจัดครับทุเรศจัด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  แอบแล้วกันนะ โอ้ยอยู่ตรงหน้านั่นเอง หูหูอย่ามาทางนี้นะไม่นะไม่ไม่ชิวๆกันอุ้ยอุ้ย อุ้ยตีเพื่อนเรามันตีเพื่อนเราแสดงว่าเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นนะครับ เพื่อนเราวิ่งมาทางซ้ายถ้าตะกอนเดินมาเดินมาไงต่อไงต่อเดินมาทางเราทำไมเดินไปทางนู้นสิอย่าเดินมาทางเราเราไม่อยู่ในตู้หรอกนะ เออเพื่อนซ่อมได้แล้วหนึ่งเครื่องครับหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องไปรวมกับเพื่อนดีกว่าไปรวมกับเพื่อนดีกว่า โหเพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้มเออเพื่อนล้มล้มไปไม่ใช่เราก็พอไม่ใช่เราก็พอ เฮ้ยเฮ้ยนี่เพื่อนเราครับเพื่อนเราอีกหนึ่งคน เราเรียกว่าไปตามเพื่อนเราดีกว่าครับเพื่อนเราน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการ มาเพื่อนเฮ้ยตัวแขวนแล้วเพื่อนเอาไงต่อดีเอาไงต่อดีครับเพื่อนเพื่อนครับโหเพื่อนวิ่งไปด้วยความกล้าหาญครับกล้าหาญมากกล้าหาญมากครับบอกเลยเพื่อนเอาไงต่อครับ ช่วยคิดทีครับวิ่งตามเพื่อนครับวิ่งตามเพื่อนเป็นหน่วยสำรองครับในการช่วยชีวิต เราจะอ้อมไปดูให้นะเพื่อน โอ้ทางนี้ ดูเหมือนว่า ฆาตกรจะอยู่แถวนี้ครับหัวใจเต้นตึกตักแต่หาไม่เจอ ยังคงหาตัวไม่เจอนะครับ เฮ้ย ไม่ ขอไปด้วย ขอไปด้วย เฮ้ยไม่นะเพื่อนทำไมทิ้งกันงี้นะเออ ทำไมทิ้งกันนี้ทำไมทิ้งกันนี้ไม่ ไม่ ไม่เอางี้สิวะคือ โอ้โห มันเห็นเราแน่ๆอ่ะ อุ้ยเอาไงครับเอาไงครับจังหวะนี้ลุกลี้ลุกลนครับ ลุ้นลุ้นระทึก มันฮิวตัวเองได้ไหมเนี่ยกดปุ่มอะไรฮิวตัวเองนะ อ๋อ เรารักษาตัวเองได้แต่ รักษาเพื่อนเราดีไหมอะ รู้สึกมันจะมีเครื่องซ่อมอยู่ตรงนี้ครับลองซ่อมดูก่อนลองซ่อมดูก่อน เอ้ยโอ้ไม่ ไม่พังไม่ได้หรอวะ โอ้ทางตันก็ไม่บอกไอเวน เข้ามาด้านนี้เลย เฮ้ยมันมันอยู่ทางนู้นมันเห็นเราไหมน่ะไม่น่าจะเห็นครับไม่น่าจะเห็นครับไม่น่าจะเห็น โหเราวิ่งวิ่งไปไอไปเวนเลย ขอฮิวก่อนเลยกันเสียงมันจะได้เบาเวลาวิ่ง เอ็ม สอง เหรอเออ พันครับพันครับค่อยๆสาวค่อยๆสาวสาวสาวไปสาวไปสาว เฮ้ยเพื่อนเอาเพื่อนวิ่งผ่านอย่างนี้ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ ไม่รู้ด้วยว่าต้องมีกดอย่างนี้ป้า กดได้แหละกดได้แหละ เฮ้ย เสียงเหมือนมาแล้วอะ มาแล้วใช่ไหมเนี่ย ขอแอบก่อนเลยแอบก่อนเลยจังหวะนี้มีที่ไหนให้เราซุกซ่อนมั่ง ตรงนี้เลยแล้วกันนะ เอาไงดีวะเนี่ยข้างหน้าเราแน่ๆเลย ข้างหน้าเราแน่ๆเลยเราฮิวแม่งอย่างเงี้ยแหละ เสียงเราเบาลงแล้วครับเสียงเบาลงแล้วหาเพื่อนดีกว่าครับหาเพื่อนดีกว่า วิ่งนะครับวิ่งวิ่งตั้งสติแล้ววิ่งให้ดีวิ่งให้คล่องวิ่งให้มั่นอย่าหกกระล้มเป็นพอ โอ้ไม่โอรีโอ ฮะ เฮ้ยมันไม่เห็นว่า มันไม่เห็น งดงามครับงดงามเป็นที่สุด เราว่าเราย่องดีกว่าว่ะ เผื่อมันเห็นเผื่อมันเห็นแล้วมันวิ่งมาทางเรา เราคาดว่าทางนั้น เพื่อนปั่นอยู่แน่ๆเพื่อนปั่นอยู่แน่ๆ ปั่นอยู่ใช่ไหมบอกเราที นายไม่ให้เราวิ่งอู้เปล่าแน่นอน นายต้องช่วยเราปั่นสิเราอุตส่าห์วิ่งตั้งนาน ไหนไหนเครื่องปั่นไฟโอ้โหทางตัน ต้องกระโดดทางนี้เหรอ นี่ไงทางเข้ากระโดดข้ามรั้วดีๆไม่เป็นเหรอรั้วก็ไม่ได้แบบใหญ่โตอะไรขนาดนั้นน่าจะข้ามได้เปล่าวะ เอาเพื่อนจะไม่ปั่นอีกเหรอ เราปั่นเองก็ได้มา เออได้ไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ เราปั่นในเครื่องของเราครับปั่นในส่วนของเรา มา ตอกแตกตอกแตกค่อยๆเชื่อมค่อยๆเชื่อม ค่อยๆเชื่อมเออนั่นแหละดีมากดีมากเพื่อนอยู่ด้านซ้ายครับ โอเคมาอีกนิดนึง สายไหนวะเนี่ยสายไหนสายนี้แล้วก็สายนี้ใช่อีกสายนึงมาต่อเข้ากันอย่างนี้ค่อยๆต่อครับ อื้อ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 กดทันกดทันทันอยู่เรียกว่าทันอยู่ทันทุกทีทันทุกทีทันมากๆเพื่อนมาช่วยเราซ่อมสิมาช่วยเรามาช่วยเรา ช่วยเราสิวะ บอกให้ช่วย ให้เราซ่อมคนเดียวเลยเหรอโซโล่ซ่อมเหรอโอ้ไม่อืมจบกัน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 ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว เอาเพื่อนเราวิ่งไปทางนั้นทำไมอะ เพื่อนรอเราด้วย เพื่อน เพื่อน รอเราก่อน help me please help me please ฮิวกูที ฮิวกูทีเพื่อน ฮิว เออเยี่ยมยอดแต่ว่าเป็นคนดีอยู่ สิ่งมันเงียบอ่ะ มันไม่มาเหรอ ไม่มาเหรอไม่มาก็เสร็จโกดิ <laughs> ไม่มาก็เสร็จโก ไม่มาก็ดีแล้วอย่ามาเลยไม่ไม่ต้องมาดีแล้ว ใส่ไปไกลๆเลยอย่ามาเหอะเราขอร้อง ขอซ่อมดีๆเหอะ ล้วงครับล้วงเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมตอนมันบุดมันแหลกวะทำไมตอนมันบุดมันแหลก เออซ่อมเร็วขึ้นกว่าเดิมซ่อมเร็วขึ้นกว่าเดิมมาล้วงเข้าไปโอ้ยติดอะไรวะเนี่ย จับคันโยกดีๆโอเค ล้วงเข้าไปแคะต่อครับแคะแคะมันเข้าไปแคะมันเข้าไปบอกเลยนะครับว่าถ้ามีคนอยู่ในเกมนี้เป็นคนที่ซ่อมเครื่องปั่นไฟไม่เป็นนี่คือจบเลยครับ <laughs> คุณตายแน่ๆออกไปไหนไม่ได้ เออ อยู่ในนี้มันต้องซ่อมไฟเป็นครับถ้าซ่อมไฟไม่เป็นคุณตาย เรียกว่าใครที่เป็นงานช่างนะครับยิ่งยิ่งเป็นช่างฝีมือที่แบบฝีมือแพลตินัมนะครับแบบอันดับหนึ่งเลยนี่บอกเลยครับคุณอยู่นี่คุณสามารถรอดภายในภายในสิบนาทีได้เลย มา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 วิ่งต่อครับวิ่งต่อครับอุ้ยอุ้ยประตูล่ะประตูล่ะประตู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 เปิดประตูกันเถอะเปิดประตูออกไปดูดูดูอะไรดีอะ <laughs> ไม่ได้คิดบทไว้ เปิดประตูกันเถอะเปิดออกไปดูระหว่างเปิดไปเปิดหูเปิดตาเปิดอารมณ์สบายใจ เย้ ถึงประตูแล้วว่ะ อุ้ยอุ้ยเปิดแล้วว่ะเปิดแล้วไงล่ะครับฆาตกรแบบก็ก็ตีผมได้แค่ทีเดียวอ่ะ <laughs> เฮ้ย มาเปิดออกดูครับเปิดล็อกว่าเออกูจะดังสิอย่าดังอย่าเสียงดัง เออเย่ โอ้ เอาแต่เพื่อนทำไมไม่มาสิเพื่อนมาสิมานี่มานี่มานี่ จะได้ไปกันไง เอออุตส่าห์แบบผ่านแล้วไม่อยากผ่านหรอ yes โหรอดทุกคนครับบอกเลย อือหือฝีมือการแบบ จู๊การอะไรของผมนะครับทำให้ผมสามารถรอดไม่ได้ครับเจ็บยอดมากที่สุดนะครับ สุดยอด อุ้ยอัปเกรดเหรออัปเกรดอะไรได้อะขอดูหน่อยสิอัปเกรดอะไรได้ <sighs> ตาที่แล้วแบบว่ามันง่ายเกินไปครับ
แบบว่ามันง่ายเกินไปครับ
เฮ้ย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  อะ เฮ้ยเฮ้ยเอา ก็ส่องแล้วอะส่องแล้ว อัวส่องแล้ว อัวส่องลื้อแล้วอะทำไมลื้อทำเงี้ยขอดิ้นได้ไหมดิ้นดิ้นเร็วๆดิ้นเร็วๆเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกโอ้โหไม่ทันแอะ มาถึงโดนนะมันรู้เหรอ โอ้โห ตบล่วง ตบล่วง ตบกูล่วงเลย เว้ยขอดิ้นหน่อย อย่าขอดิ้นก่อน ใครออกไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ ไม่เออเอ้ยโอ้โห ไม่เห็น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 ก็เฮีย เฮ้ยส่องไฟ เออ ส่องไฟ <laughs> ตบล่วง เออ โอ้โหอยู่ใกล้จังนะอีเวท เออตาย
แบบว่ามันง่ายเกินไปครับ